สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น Honda City ปี 03 นะคะ สียังสวยอยู่นะคะ สีประมาณ 80% กันเลยนะคะ รถคันนี้ราคา 67,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์กระปุก แอร์เย็นนะคะ ดูภายในกันนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้นะคะ เบาะหลังเหมือนจะพับได้ด้วยนะคะทุกคนก็คือครบออปชันของเขาเนาะ Honda City นี่เขาก็จะทำมาแบบว่า ครบออปชันไม่ล้าสมัยนะคะ ก็คือใช้งานกันแบบโอเคเลยค่ะ ตอบโจทย์มาก คันนี้มีงานเก็บคือช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างมีดังนะคะ ต้องไปเก็บงานช่วงล่างกันเอาเองนะคะ เจ้าของบอกว่าขายตามสภาพนี้นะคะ เน้นขายตามสภาพค่ะ 67,000 บาท ภาษีขาดนะคะ ภาษีขาดตั้งแต่ปี 63 นะคะ ราคา 67,000 ก็ต้องมีเก็บงานนิดหน่อยนะคะ ปกติเขาขายกันก็จะแพงกว่านี้ มีเล่มมีชุดโอนครบนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อไปที่เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เราใส่เบอร์โทรเจ้าของไว้ให้แล้ว สนใจดูรถได้นะคะ ไปดูรถกันก่อนได้ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของเล่มนะคะ ที่เขามาลงให้เราได้ดูกันนะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมติดต่อไปนะคะ ยังไงฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ ยินดีลงโฆษณารถให้แก่ทุกๆคนนะคะ ถ้าใครสนใจให้เราลงฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิว Honda City ปี 03 เครื่อง dsi คันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ 67,000 ค่ะทุกคน ไม่แพงไม่แรงอย่างที่คิดนะคะ สวัสดีค่ะ